อาจารย์ให้วิ่งห่างกับศูนย์บ่ครับ
หากระสุนเนี่ยจังไดก็มาเอาหน้าตูดใส่กันโลด
นี
อื่ ม
ห้ากับศูนย์
แม่นตัวเดียวเลขเจ้าของผู้ใดสิดังมาแต่ไสก็อย่า
เลขลับ
เลขลับอิสราเอลฮอดเกาหลีปุ่นแต่คนเกาหลีก็โทรมาเอากับอาจารย์
งาน
เออ
เออเอา
เมืองนอกมันก็มาเอากับอาจารย์นี่ที่ไปปล่อย
อ่า
กราบนมัสการครับ
นมัสการครับอาจารย์ครับ
อ่าเจริญสุขเจริญพร
ครับมาตามโค้งสุดท้าย หลังจากให้ ห้าศูนย์ เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ห้าศูนย์ท้าทั่วโลกว่าอาจารย์ว่า
หาเว้าหลายโถเว้ย ทั่วโลก
<laughs>
หาเว้าหลาย
ฮะบ่มัน
บ่มีไผฮู้ดอกเลขกันน่ะ
บ่ท่า บ่ท่า
อืม
ท่าใส่ก็เรียกรับแล้วบ่
บ่
ประกบก็เรียกรับแล้วบ่ใส่ก็เรียกรับแล้วบ่
เออเลขบ่เลขลับ
ของอาจารย์น่ะ เออรับ
ทั้ง
รับทุกสำนัก
อืม
มาใส่กันเลยเนาะ
อืมอาจารย์ก็ ให้ตัวเดียวคือเก่าล่ะให้หาตัวเดียวคือเก่าอืม
เลขวิ่ง
มั่นใจ
อืม
มาตามมื้อนี้โทษสุดท้ายอาจารย์มีความฝันนะ
ให้หาคือเก่า
มีความฝันเพื่อจะประกอบกับตัวเลขของอาจารย์บ่ซั่นเด้
ว่าบ่อยากฝันเดี๋ยว
ฮะ
บ่อยากฝันให้เลขไปแล้วเนาะก็ให้ตัวเดียวไปแล้วสิ
ไม่อยากฝัน อาจารย์ยัน
มาฝัน
อาจารย์ยันฝันได้ตัวอื่นมันสิหลาย
มันสิหลาย เอฟซี
จักแล้ว
สิสนุกสนานำอยู่
อาจารย์ว่าอันมื้อใกล้ๆมื้อจังค่อยมาเอาอีกทีนึงทาง
อันนี้มันบ่ทันใกล้แล้วนี่เหลือตั้งหลายมื้อเนาะ
เอาแล้ว
เอาแบบ
อืมอันนี้ก็มันก็เหลือตั้งอีกมื้อนี้วันที่เท่าใดสิเออมัดต่อมัดใส่กันโลด
เลยนี่แหละเนาะ
ฮะ
มัดต่อมัดใส่กันเลยศูนย์ห้านี่
มันต้องมาใส่กัน
อืม
ใช้นมบ่อาจารย์
บ่ต้องมัดเป่าๆเลยแหล้ว
มัดแกลลอนใส่กันได้มันบ่
มา
เอา
<laughs> มัดแขนหลอนเลยที่เอาแขนๆมันมุกหัวกันนะ
บ่เคยเห็นว่าบนหัว
อืม มันบ่จังบ่ได้ลงทุนหลาย
บ่ได้เปลี่ยนแปลง
เลขตัวเดียวบ่ได้อาจารย์บ่บ่เปลี่ยนดอกเลข ก็
มีเปลี่ยนมีเพิ่มบ่ครับอาจารย์
บ่มีเพิ่ม
บ่มีเพิ่ม
บ่มีเปลี่ยน
บ่มีเปลี่ยน
ยังคือเก่ายังมั่นใจคือเก่า
บ่มี บ่มีการเพิ่มแต้มลดแต้มบ่ครับ
อืม เอาแล้วแต่พิจารณาเอานะแล้วแต่ผู้ซื้อว่างั้นงวดก่อนให้หาหนึ่งเนาะมันออกหาสองเนาะแม่นบ่
อันเลข
คันนั้นแล้ว
อืม
หันแนว
คันสิเพิ่มก็เป็นหกศูนย์ไปจังซั่นลดก็เป็นสี่ศูนย์ไปจังซั่น
หันแนว
อืม
แต่ยังติดศูนย์อยู่
ติดหาติดติดศูนย์อยู่นะ
ติดศูนย์อยู่
เห็นเลขอันเลขลับเลขหยังหลายๆหม่องแม่อาจารย์
อืม
บ่เปลี่ยนน้ำเขาติ
โอ้บ่เดี๋ยวก็จะว่าเอาเลขเข้ามาลงอีกแต่เขาก็ยังว่าแล้วอืมมีผู้คอมเมนต์อยู่เอาเลขเข้ามาลงงวดก่อนว่าซั่นเด้ มันสิเอา
ของแท้ดังมาจากไหนอาจารย์ไม่สน
ของแท้ เอ่อบ่บ่ให้
เอาตัวเดียวของเจ้าของ
แม่
ไม่รู้ว่า
เออ
ต้นสายปลายเหตุว่างได้แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
เออเมียงนอกก็โทรมาเอากับอาจารย์นี่แหล้ว
เออ
อืมโทรมาเอาเลข
ไปเอาน้ำคนอื่นอย่างหมด
เออ
เกาหลีก็มาเอาไทยคนไทยไปน้ำเกาหลีว่าดิ
เออ
เออ กูก็เสีย เดี๋ยวมันก็เป็นกระสือแล้ว <laughs> กระเสีย ตาย อืม
สรุปแล้ว
รับอันไหนก็บ่ย่านเนาะอาจารย์
เอ้ยรับอันใดอาจารย์ก็นั่งนอนยันดืนยันคือเก่า
อืม
เลขห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
เขียนให้เพิ่นอีกเนี่ยมื้อนั้นบ่ได้เขียนอันนี้
เขียนเขียน เขียนไม่แล้ว
เขียนไว้โลด
วิ่ง อ่ะ อาจารย์ให้วิ่งห่างกับศูนย์บ่ครับ
ห้ากับศูนย์เนี่ยจังไดก็มาเอาหน้าตูดใส่กันโลด
นี
อื่ ม
ห้ากับศูนย์
เออจังไดก็มาเพราะว่าเสียในสูตรนะ
เดี๋ยวในสูตร
เสียในสูตรเพราะว่าสูตร
แต่ว่า
สูตรอาจารย์บอกมันจังไดมันก็มาสองตัวมีห้ากับหกนี่สองตัวนี่ต้องมาแต่อาจารย์มักห้า มาจับใส่อีกสูตรหนึ่งใส่ศูนย์
แต่ว่า
อาจารย์ว่า
อืมห้ากับหกนี่จังไดก็มาเบิ่งเลยงวดสิมานี่
อาจารย์ว่าหากับศูนย์บ่แม่นดิครับ
อืม เออแต่ว่าฟันให้หาศูนย์มันเถอะ
อ๋อ
ห่างกับหก
ฟันให้หาศูนย์ห้ากับหกนี่
หากับหก
เออจังไดก็ต้องมา มันบ่เคยพลาดจักเที่ยสูตรนี่
อ๋อ เขียนไม่ตัวก็สั่นเอาแต่ว่าตัวเก่านี่ละเขียนไม่ซื่อ
อืมก็เขียนใหม่ ตัวเก่าเขียนใหม่
เขียนเพิ่มพร้อมแล้ว
ๆใบใบนั้นบ่ได้เอามาใบเก่านั่น
อืม
อยู่น้ำไผ่บุนี่
ขึ้นแต้มลงแต้มบ่ครับอาจารย์
เออขึ้นแต้มก็ได้ขึ้นแต้มก็หกศูนย์ลงแต้มก็สี่ศูนย์ไปจังซั่น แต่ว่าสิเน้นให้คือห้าศูนย์
บ่ทีมได้ศูนย์น่ะ
บ่ การันตีศูนย์
ตูดน้าใส่กันเลย
ตูดหน้าใส่กันโลด
เอา
แต่ว่าต้องหน้างามคือกันเด้ค่อยเอาหน้าขี้ร้ายบ่เอาเด้
เพิ่นหนึ่งนาโคกเพิ่นนาทงหมดได้ดี
เออ หน้ามันต้องไอ้
สมกันเลยเนาะ
สมกันนะ ตูดหน้าใส่กันนี่
วิ่งห้ากับหก
สิบ่แม่นเอาหน้าโถกมาใส่หน้าทุ่งเด้
วิ่ง
ห้า
เอาหน้า
วิ่งห้า
กับหก
เลี้ยง
กับหกอาจารย์
ฮะ
เอาวิ่งวิ่งห้ากับหก
วิ่งหากับศูนย์นั่นล่ะ
ฮะ
เอา
ห้ากับศูนย์หรือห้ากับหก
โอ้หากับหกเออตัววิ่ง้หากับหกซะ
โอ
เพราะว่าหากับหกนี่คือว่าสูตรนี่คือว่ามันบ่พลาดเลยมันเข้าทุกงวด หากับหกอ่ะนะ
วิ่ง
เออเอาหากับหกไปเลยเออ
ห้า
เน้นไปที่ห้ามั้งครับ
เน้นไปวงกลมสีแดงให้เพิ่นที่หาเลย
ครับ
วิ่งหา
จับคู่
จับคู่เนี่ยห้าศูนย์คือเก่า
จับ หาศูนย์คือเอาแล้ว
ห้าศูนย์
แต่ว่าอาจารย์ว่าขึ้นลงนี่
ขึ้นลงคือสี่ศูนย์หาหกศูนย์แค่นั้น
อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเขียนหาศูนย์ไปกลาง
เออเจ็ด เออเอาหาศูนย์กลาง
อ๋อ
เออ
อ่า
กับ
หกศูนย์ก่อนเออหกศูนย์แล้วก็ข้างหน้าบุญสี่ศูนย์
หกศูนย์ ครับ
อืม นั่นละสี่ศูนย์ อ๋อมีแต่ศูนย์น่ะศูนย์คักศูนย์เนี่ยแหละบัดนี้
เที่ยวว่างหันอาจารย์ว่าถามว่ามีหากับศูนย์ที่สึกไปลบ
อืมแม่น
มีคอมเมนต์มาว่าอาจารย์ได้ไปลบแน่ว่าท่าน <laughs> อาจารย์
คันว่ามีหากับศูนย์งวดสิมา
อาจารย์ได้ไปลบแน่เพิ่นว่า
ได้ไปลบเนี่ยติ
แสดงว่าเพิ่นบ่มักหากับศูนย์ที่เนาะ
เออ
เอาบ่มักกับพระ
เอาเลขเพิ่นเด้เลขเพิ่นบ่มีหากับศูนย์เนาะ
โอ้บ่
เออ
บ่มักก็บ่ต้องเอานำตัวเนาะ
เพิ่นก็บ่มักก็บ่เอาบ่มักก็เลียนผ่านไปนั่นตัว
เอา วงกลมไปที่ห้า
เออวงกลม
ตัววิ่งเนาะ
เออวงกลม
จับคู่
ห้าศูนย์นั่นล่ะ
ห้าศูนย์วงกลมให้เต็มเต็ม
สามตัว
สามตัวเนี่ยอาจารย์
ก็สี่ห้าศูนย์นั่นล่ะ
คือเก่า
เออให้หางเดียวเลย สี่ห้าศูนย์เลย
เราจะแสดงว่าเขียนให้สี่ห้าศูนย์กับสามห้าศูนย์นี่
เออเอาสี่ห้าศูนย์หางเดียว
เอาสี่ห้าศูนย์หางเดียว
แม่น
อ๋อ
เอาสี่ห้าศูนย์หางเดียว นั่นเห็นบ่เขียนไปเขียนมาเต็มหน้ากระดาษเลขอาจารย์ห้าศูนย์
มันก็มีแต่หาศูนย์อยู่นี่แหละ
เลขห้าศูนย์ตัวเดียวแต่เขียนไป
อ้าว
เออเตรียมเต็มเต็มหน้ากระดาษแล้ว
เขียนมาเต็มกระดาษอีกแล้ว เออ
ขนาดเลขตัวเดียวนี่น่ะ
เออ
เนาะ
เอามาคือเก่าอาจารย์เบอร์โทร
ขนาดขนาดตัวเดียวนี่นี่ยังขยะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ให้จังไดก็บ่พอใจว่ะ
อืม
ศูนย์ แปดหนึ่ง
สามสามสอง
สามสาม สอง
แปดเจ็ดสามสี่
แปด
ให้เลขเน้นไปที่ห้าศูนย์
มากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม
สุดท้ายก็คือเก่าห้าศูนย์คือเก่าเน้นคือเก่าห้าศูนย์ศูนย์ห้ากลับพร้อมเด้ออย่าว่าบ่กลับเด้อเลข
อันนี้ขนาดเลขตัวเดียวนั่นขยายได้เต็มหน้าเนาะ
ขยายได้เต็มหน้าเห็นบ่ผู้ใหญ่เล่าผู้ใหญ่เบาอีสานที่แก่นน่ะเฮ็ดเป็นบ่บัดนี้ เต็มหน้ากระดาษอาญาเลยบัดนี้
ขนาดว่าจะให้หาศูนย์ตัวเดียว
อืมห้าศูนย์ตัวเดียวได้นี่ขยาย
มีเลขอยู่สี่ตัวอยู่ไหนเนี่ย
ขยายความมา
มีศูนย์มีสี่มีห้ามีหก
คันเรียกมี อีหยังหากับศูนย์น่ะผู้ใดคอมเมนต์ว่าอาจารย์ได้ไปลบน่ะนะไปคันมีเลขหาศูนย์ออกมาเจ้าไปลบแทนอาจารย์เด้อ
เอาบาน
มันมันสำคัญแต่หาไอ้คนคอมเมนต์มันพ่อนี่แหละ
เอา
อ่า
ไอ้เฮาเนี่ยมันหาพ่ออยู่
เออ ไปลบคันมีศูนย์กับหานี่ไปลบแทนอาจารย์เด้อเรียงอ่ะ
อืม
คันว่าบ่มี
เอา
อาจารย์ได้ไปลุกเนี่ยเพิ่นละ
อาจารย์ได้ไปลบเนี่ยที่บ่ได้ไปหรอก
จังไดก็บ่ได้ไปเนาะอาจารย์
เออ
ครับ
เลขอาจารย์มัน
มีแท้ๆละ
เลขวิ่งอาจารย์มันเข้าสู่งวดเด้ล่ะ
ไม่มีห้าก็ต้องมีศูนย์ไม่มีศูนย์ก็ต้องมีห้า
เออบ่มีหาก็ต้องมีศูนย์
เผลอๆกอดคอกันมาห้าศูนย์เต็ม
หาศูนย์เต็มเลยแล้วแล้วตัว
ๆเม็ดเดียวเรียกบ่ได้ครับ
ตัวมักเลยล่ะหาศูนย์น่ะกูงบหน่อยก็ซื้อหาศูนย์ศูนย์หาตัวเดียว บ่ได้ลงทุนหลาย เออคือตะกี้ล่ะเรียกหาศูนย์นี่มันสตาร์ถือก็อาตมาตัวให้เรียกหาศูนย์ยามใดมันออกดีดีหาศูนย์หาหนึ่งไปจังซั่นน่ะมันออกดีตัว หาแปดไปจังซั่นที่มันออกแปดหาเนี่ยมันดีเข้ามาตลอดคันอาจารย์ให้เลข หน่อยๆคู่จังซี่นะอืมเน้นให้
ให้วิ่งห้า กับหก
วิ่งหารถ
แต่ว่าเราว่าจะให้ตัวเดียวพุ่นแหล้วหาตัวเดียวแล้ววะ
อย่างนี้หาตัวเดียววิ่งเอาเลย
บนล่างเด้อพี่น้อง
โยมพ่อเพิ่นโทรมาว่าหั่นเด้ที่อาจารย์รับว่าหั่นเด้ ขอเลขแหน่พระอาจารย์ว่าพ่อได้ไปซื้อยาปัวเมียว่าซั่น
เอา
โอ้โห
อืม
โอ้
คลิปนี้ก็คือผู้โชคดี
ใครเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
อืม นั่นละเลขก็บ่หลายดอกซื้อตัวเดียวเลยห้าศูนย์ตัวเดียวโลดห้าศูนย์ศูนย์ห้าล่างบนเนี่ยนั่นล่ะแต่ว่า
โอเค
นะ
โยมส่งมาให้เบิ่งอยู่เด้เพิ่นจุดกล้วย จุดธูปได้หนึ่งศูนย์ห้าว่าซั่นนี่ถือคิงเลยอาจารย์เพิ่นว่า
ถือคิงเลยครับ
<laughs> เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง
อ่ะแล้ว
จุดธูปขอโชคนะ
แล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักก็ผ่านเนาะเบิ่งซื่อๆบ่มักก็บ่เอาครับแล้วแต่ผู้ใดสิ
อืมเดี๋ยวแต่ผู้มักบังคับกันบ่ได้ บังคับกันบ่ได้ ผู้โชคดีนั่นล่ะสิมักนะอันผู้บ่มีโชคก็สิบ่มักหามันออก
เอาบ่เอา ครับ เอาสาธุสาธุ
<laughs> ผู้มีโชคก็สิมักเลขห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่เออผู้บ่มีโชคก็สิบ่มักก็สิเลี่ยนผ่านไปจังซั่น
ครับ
อืมแต่ว่าอย่ามาคอมเมนต์ด่าอาจารย์เด้อก็แอดมินเด้อ
ครับผมอ่ะนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับอากาศมาสการครับอาจารย์ครับ
กราบนมัสการครับอาจารย์
อ้าวเจริญสุขเจริญพรอยู่ดีมีแฮง
สาธุ สาธุ สาธุ